ไพ่ใบที่หนึ่ง ความซวยจะมาเยือน
เพื่อนหนูมีเคราะห์เหรอคะ
เคราะห์
เจ็บที่ยังรู้สึก
ไพ่ใบที่สอง เรื่องความสัมพันธ์ ให้ระวังเรื่องคนรอบข้าง
เอาเลยคนใส
อืมคนเจียงใหม่เจ้า
โอ้กวนตีนว่ะ
ไพ่ใบต่อมา เรื่องความรัก เจอใครที่รักที่ชอบ เขาก็จะไม่สนใจ
ตลอดไปที่เป็นจริง คือโดนทิ้งตลอดกาล
แต่ไม่ต้องตกใจไป เพราะไพ่ใบนี้ดีนะ เพราะเธอเป็นคนที่มีความพยายาม มุ่งมั่นตั้งใจ ปัญหาทุกอย่างจะแก้ไขได้ ขอเพียงแค่เธอสร้างรอยยิ้มที่มั่นใจ สิ่งดีๆ ก็จะเข้ามาหาเธอเอง
พี่พี่สั่งก๋วยเตี๋ยวค่ะ
รับอะไรดีจ้าคนสวย
เอาเส้นเล็กเนื้อเปื่อยไม่ผักที่หนึ่งค่ะ
อู้ยิ้มสวยนะเนี่ย